ก็มาด้วย
นี่นะผม มี มีพี่น้องมาหา อยากจะพบทนาย
อ๋อได้ครับได้
เกี่ยวกับ เรื่องเงิน สิบแปด ล้านหวยคดีอะไรล่ะ ที่ก็มาหามา
โอ้
ไปบนแล้ว
แปดล้าน
หวยสิบแปดล้านอีกแล้ว
เอ้า
สกลนครผมสิบสองล้านผมเป็นทนายอยู่ยังไม่จบเลย
นี่เขาเขาเดี๋ยวเชิญเชิญเข้ามาตรงนี้มาพบทนายมา
เอาผมก็ไม่ได้ถ่ายเนี่ยโอ้โหข่าวใหญ่ด้วยนะ
โอ้โห สิบแปดล้านนะครับผมทนายยังไม่ได้กินข้าวเลย ข้าวจานนี้สิบแปดล้านเลย
เดี๋ยวจริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ในเชิงลึกผมจะไม่คุยออกอากาศนะครับ ผมถามก่อนว่าเป็นหวยอะไรแค่นั้นนะครับ
โอเค
แต่เรื่องของทางคดีผมพูดไม่ได้นะครับ
ครับผมครับผมโอเค หันกล้องไป
ได้มาจากไหนครับคุณพ่อนั่ง พ่อนั่งพ่อนั่ง คือวันนี้มีพ่อมาหาผมเกี่ยวกับเรื่องหวยสิบแปดล้านผมไม่รู้เรื่องอะไร เหรอกรุงเทพเหรอครับ
ไม่เดี๋ยวเขาจะบอก
หวยสิบแปดล้านมันมันเป็นลอตเตอรี่เหรอ งวดไหนครับ
ได้อยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ให้ถ่ายเขาก็จะบอก
โอ้ เขาเป็นคดีอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนมีทนายอยู่แล้วด้วยเปล่า
ปิดเสียงเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวถามว่า
ปิดเสียงเหรอ ยังยังยัง
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะถ้างั้นเดี๋ยวคุยกันลึกหน่อย
ยังยัง
คือผมบอกกว้างนะครับพ่อเองเขาบอกว่า แต่เดี๋ยวไม่ค่อยถนัด
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วไม่ต้องปิด
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวผมดูทีหลังส่วนตัว คือมีปัญหาเรื่องหวยเมื่อปีหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับกระบวนการยุติธรรมมันเดินไปแล้วใช่ไหม
บอกน้องๆเขาออกอากาศได้นะแต่เราจะไม่พลาด คือเราจะมาเล่า เรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่เดี๋ยวให้ผมกลั่นกรองก่อนอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออก เดี๋ยวกลั่นกรองก่อน เดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวมันเกิดไปกระทบหรือมันไม่ใช่ขึ้นมาเดี๋ยว
โอเค
อ่าทีนี้ก็คือหมายว่าคุณพ่อ มาหาผมเพื่อผมช่วยดูเรื่องหวยสิบหกล้าน สิบแปดล้านเมื่อปีหกหนึ่ง
สวัสดีคุณพิชยา
ซึ่ง ได้มีการจ้างทนายความในการดำเนินการไปแล้วบางส่วน แต่มีความรู้สึกว่าอยากให้ผมไปช่วยเร่งรัดดูว่ามันมีตรงไหนหรือว่าไปฟ้องใหม่